สวัสดีครับและที่ชัยจะมาแนะนำสินค้าใหม่คือ Smart Watch นะครับอ่าอย่างแรกเลยต้องบอกว่าที่มาของ Smart Watch เนี่ยมาจากไหนนะครับอ่านาฬิกาก็คือเดิมเนี่ยเราใช้นาฬิกาแบบเข็มหมุนๆกันใช่ไหมฮะพอเปลี่ยนยุคเข็มก็มาเป็นยุคนาฬิกาดิจิตอลแต่เราบอกแล้วว่าเฮ้ยโลกนี้โลกยุคนี้มันไม่มีมันจะไม่ใช่ดิจิตอลแล้วมันเปลี่ยนยุคจากดิจิตอลมาเป็นอีกยุคหนึ่งแล้วนะงั้นนาฬิกาสำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะปัจจุบันนาฬิกาก็เลยเป็นสมาร์ทวอทช์นะเหมือนมือถือเราเคยใช้มือถือแบบว่าเก่าๆมาแล้วปัจจุบันเรามาใช้สมาร์ทโฟนกันใช่ไหมฮะนาฬิกาก็เช่นเดียวกันถ้ามันไม่ปรับตัวเองนะไม่เป็นสมาร์ทวอทช์นะมันก็จะตายไปเพราะคนเริ่มไม่ใช้นาฬิกาแล้วครับเดี๋ยวนี้บอกเอ้ยดูมือถือก็ได้ครับมือถือก็มีเวลาบอกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนาฬิกาก็เลยต้องปรับตัวให้กลายเป็นสมาร์ทวอทช์เอ๊ะแล้วทำไมมันดียังไงแล้วมันจำเป็นต้องใช้เหรอมันเมื่อเทียบกับไอ้ตัวการดูเวลาด้วยมือถือมันก็ดูเวลาด้วยมือถือได้นี่ทำไมจะต้องแบบว่ามีนาฬิกาอีกอ้าวเพราะว่ามันมีฟังก์ชันพิเศษก็คือมันสามารถที่จะควบคุมมือถือได้นั่นเองฮะเมื่อมันเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็เชื่อมแล้วก็ควบคุมมือถือได้นั่นเองมันก็เลยทำให้มันเกิดใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะเอาละมาแนะนำก่อนครับตัวนี้นะฮะตัวแรกตัวแรกเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็น Smart Watch นะฮะแต่ว่าเขาพยายามจะทำแบบ Smart Watch นะฮะคือมีเหมือนเหมือนกันยังไงก็คือมีระบบ แอล อี ดี นะหน้าจอเป็น แอล อี ดี อย่างนี้นะฮะพอกดมาปุ๊บมันจะเป็นแสงไฟ แอล อี ดี ออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะรูปรูปลายเป็นโดเรมอนน่ารักอะไรแบบเนี้ยเด็กๆก็จะใช้กันแบบนี้นะฮะเพราะว่าเขายังไม่ถึงขั้นที่จะใช้แบบว่า Smart Watch ได้นะฮะเอาล่ะทีนี้มาแนะนำเอ่อก่อนว่าคนที่ออกมาครั้งแรกเลยนั่นก็คือ Xiaomi นะฮะ Xiaomi เป็นค่ายมือถือของจีนซึ่งพยายามที่จะทำยังไงให้ตัวเองเด่นดังขึ้นมาสู้กับค่ายอื่นได้โดยเฉพาะสู้กับ <laughs> ยักษ์อย่างหัวเว่ยนะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่ของหัวเว่ยเนี่ยเขาโอ้โหมีเทคโนโลยีเยอะในราคาที่ถูกมากเลยเงี้ย Xiaomi ก็เลยเอาบ้างเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาลงที่นาฬิกาซะเลยแล้วก็ออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า Mi Band นะฮะ Mi Band ก็คือสายรัดข้อมืออัจฉริยะนะซึ่งรวมทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องควบคุมเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็เครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายอะไรด้วยได้ฮะเออมันก็เลยเปลี่ยนยุคสมัยมาเลยคนที่ใช้มือถือนะฮะถ้าเขาไม่เอาอ่า iPhone เขาไม่เอาอะไรฮะ Oppo เขาไม่เอาอ่าตัวหัวเว่ยเนี่ยถามว่าทำไมเขาจะมาเลือกตัว Xiaomi ที่เขาเลือก Xiaomi เพราะว่าเขาเลือกตัวนาฬิกาเนี่ยนะฮะของ Mi Band เนี่ยนะเพราะว่ามันเปลี่ยนยุคสมัยแล้วทำให้เขามีชีวิตที่ใหม่ขึ้นมาได้อ่ะเดี๋ยวตอนเนี้ยเอ่อพอพูดถึง Mi Band เนี่ยทำได้ใช่ไหมบริษัทอื่นก็ทำบ้างนะสิ่งที่ทำมาเลยก็ไม่เรียกว่าเป็น Mi Band ละเขาก็เลยเรียกว่าเป็น Smart Watch นะ Smart Watch คือคำที่กลางๆว่าเป็นนาฬิกาอัจฉริยะนั่นเองนะฮะแต่ว่ามันก็เริ่มต้นมาจาก Mi Band นะหรือว่าสายรัดข้อมืออัจฉริยะของ Xiaomi นั่นเองนะเออนี่หน้าตาเป็นยังไงก็มาดูตอนแรกนะ ตัวนี้เป็น เอ็ม สาม นะกล่องมันเป็นแบบนี้ เอ็ม สาม ก็คือเป็นอ่า smart watch รุ่น สาม นั่นเองนะฮะมันก็ประกอบกันแล้วมันจะเป็นคล้ายๆตัวนี้แหละครับนะฮะแต่ว่าเวลาเราซื้อมาเขาจะแยกมาให้มีสายชาร์จให้ด้วยนะเนี่ยสายชาร์จนะฮะตัวนี้นะฮะสายชาร์จ ใช่ไหมฮะตัวนี้ก็เป็น เอ็ม ห้า แล้วตอนนี้มันถึง เอ็ม ห้า แล้วเราต้องพัฒนาไปถึง เอ็ม ห้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันต่อฮะว่าจะใช้ยังไง สำหรับโพสต์นี้สวัสดีครับ